สวัสดีค่ะ ต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการคลื่นใสวัยทีน เจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ ช่วงเวลา 9:10 น.เป็นต้นไปค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดานิชนำเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ฟังก็แล้วกัน เนื่องจากว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ เราก็จะ เข้าสู่ช่วงของเทศกาลสงกรานต์กันแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสงกรานต์ปีนี้ก็ยังคงจะต้องเข้มเรื่องของมาตรการโควิด -19 นะคะ โดยทางสาธารณสุขค่ะ ก็มีการให้หน่วยบริการสาธารณสุขทุกแห่งเนี่ยนะคะ ดูแลประชาชนในช่วง 7 วันอันตรายในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะ แล้วก็ทางวันที่ 11-17 เมษายนนะคะ แล้วก็บริการเรื่องของการฉีดวัคซีนผู้สูงอายุแล้วก็ลูกหลานที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยนะคะ โดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็มีการกล่าวนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขได้มีข้อสั่งการนะคะไปยังหน่วยบริการสาธารณสุขทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะคะ เตรียมความพร้อมในการเปิดบริการให้กับประชาชนในช่วง 7 วันอันตรายเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2565 ค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมากนะคะ โดยนอกจากการเตรียมการรองรับในกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน ทั้งการรักษาระบบส่งต่อห้องผ่าตัดกำลังคน ยาและเวชภัณฑ์ยานะคะ ได้ให้ทางโรงพยาบาลรวมไปถึงรพสต.ในพื้นที่นะคะ ใช้โอกาสนี้เนี่ยให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็ลูกหลานที่เดินทางกลับภูมิลำเนา แล้วก็ต้องการที่จะฉีดวัคซีนหรือว่าครบระยะการรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ เพื่อขยายการรับวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยให้กรมควบคุมโรคประสานกับหน่วยงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไปให้อยู่ประจำในพื้นที่ค่ะ เพื่อบริหารจัดการสถานการณ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนคุณผู้ฟังแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะคะที่ยังไม่ได้รับวัคซีนไปรับวัคซีนกันได้นะคะ ก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะใครที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้อง ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วก็เดินทางไปฉีดได้นะคะที่ สถานพยาบาลใกล้บ้านค่ะ อันนี้ก็ฝากเน้นย้ำกันในช่วงของรายการคลื่นใสวัยทีนเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ